เราจะลงเข้าไปในถ้ำนะคะ
นี่ไงน้อง
วังนาคิน วังนาคิน เจ้าค่ะคุณพ่อ ไปเดินค่ะ
เห็นกบจริงๆเลยอ่ะ กบจริงๆเลย
สวัสดีค่ะ นี่เขาเรียกว่าวังนาคินค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาชมวังนาคินนะคะ ติดกับ นี่ค่ะแม่น้ำ ลำโดมนะคะ
10 บาทได้ไหมคะ
เดี๋ยวค่ะอย่าเพิ่งค่ะมาค่ะถ่ายค่ะถ่ายนี่ค่ะไม่มีคนอยู่ค่ะไม่มีคนอยู่ โอ้ตรงนี้ด้วย
พ่อมาดูตรงนี้สิพ่อมา
เกตคนรู้ คนรู้ได้
โอ้โห สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้ เป็นแหล่งธรรมชาติซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ
อาหารบ้านแค่10 บาทเอง
อันนี้จะเป็น ลานข้างนอกนะคะ
ต้องสแกน
นี่ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะหลังจากที่เราไหว้เสร็จนะคะ ที่นี่วัดป่าปากโดมนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะนี่จะเป็นด้านล่างที่ติดกับแม่น้ำอะไรเขาเรียก
โดมน้อย
ลำโดมน้อยใช่ไหมเขาเรียก แม่น้ำลำโดมน้อยนะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีของเรานี่เองค่ะ เฮ้ยเหรียญอยู่นี่ไม่ใช่เหรียญอยู่นี่เห็นไหมถ้าเอาก็ไม่รู้เรื่อง
สองอัน
เดี๋ยวพามาดูใหม่นะคะ